ผู้ชายคนนี้เพราะอยากปลุกผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างๆ ก็ยกมือออกมาจะจับ แม้ว่านุ่มมาก แต่เขารู้สึกว่ามีอะไรที่แปลกๆ แต่เขาไม่รู้แปลกตรงไหน เมื่อผู้หญิงคนนี้นอนโดยไม่รู้ตัว เขารวบรวมความกล้าทั้งหมด เอามือออกมาจับอีกครั้ง แม้ว่าจะจับยังไงก็รู้สึกว่ามันนุ่มเกินไปเหมือนไม่มีกระดูก เขารู้สึกว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างๆไม่ธรรมดา ตอนนี้เจอตำรวจกำลังตรวจแอลกอฮอล์คนที่ขับรถในป่า หลังจากตรวจสอบไปสักพัก ตำรวจมาที่ข้างๆเห็นผู้หญิงกำลังนอนอยู่ ก็ได้กลิ่นหอมมาก และมาใกล้ๆผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้ตำรวจถูกกลิ่นหอมในร่างกายของผู้หญิงคนนี้ดึงดูดความสนใจ เมื่อช่วงเวลาที่สำคัญ ผู้ชายคนนี้ใช้น้ำหอมประจำห้อง มากั้นเพื่อให้ตำรวจไม่หลงตัวกับกลิ่นหอมนี้ ตำรวจถามเขาเกี่ยวกับตัวตนของผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้ตอบไปอย่างมั่ว แต่ถูกอย่างเป็นใครที่เขาโกหกออกมา พูดออกมาตัวเองก็ยังไม่เชื่อเลยตอนนี้ ผู้หญิงคนนั้นตื่นตัวออกมาและสบตากับตำรวจ ทั้งสองคนตกใจ ผู้หญิงคนนี้กระโดดขึ้นตักผู้ชายโดยไม่ได้ตั้งใจ ดูน่ารักมากๆเลย ไม่ต่างกับคู่รักมากเท่าไหร่ ตำรวจก็ปล่อยให้พวกเขาไป ปิดรั้วออกให้พวกเขาไป วัยรุ่นช่วงนี้รักกันดูน่ารักจังเลย ตำรวจหัวราและผู้ชายคนนี้พาผู้หญิงมาที่ตลาด เห็นผู้หญิงที่น่ารักข้างหน้า ผู้ชายไม่รู้จะทำยังไง พูดอะไรผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เข้าใจเลย เขาจึงต้องลากเธอออกมาจากรถ เธอกอดไก่สีเหลืองนั้นอย่างแน่นๆทำให้ผู้ชายคนนี้เศร้ามากเลย ใครจะไปก่อเรื่องกับผู้หญิงแบบนี้ได้ เธอยังเอาไก่เหลืองตัวนั้นมาขู่ทุกคนในตลาด ไปถึงไหนก็เอาสายโชว์ทุกครั้ง เห็นผู้ชายคนนี้กำลังทำความสะอาดไก่เธอกลัวมาก แต่ไม่บอกสาเหตุออกมาได้ อย่างไรก็ตามไม่ควรให้เขาแต่งตัวแบบนี้ไปทุกที่ได้ ดังนั้นเขาจึงพาผู้หญิงคนนี้ไปซื้อเสื้อผ้า แต่การแต่งตัวของผู้หญิงคนนี้ทำให้ทุกคนตกใจ
ชอบแบบนี้เหรอ
การกระทำนี้ทำให้ผู้ชายกลัวมากเลย เธอเป็นผู้หญิงไม่ควรทำเรื่องแบบนี้นะ หลังจากนั้นด้วยการจัดการของผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงก็ใส่เสื้อผ้าได้อย่างเรียบร้อย เมื่อเธอออกมาข้างนอกก็เกิดข้อสงสัยกับชิงช้าสวรรค์ทำให้ผู้ชายคนนี้ลำบากมาก พาเธอเข้าไปนั่งเล่นสองรอบ หัวใจของเขาแทบจะตกออกมาข้างนอกแล้ว ทั้งสองคนเล่นชิงช้า ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังตะโกนเสียงดัง เมื่อได้รับการตรวจสอบ พบว่าผู้ชายคนนี้กำลังค้นหาตัวเอง ทั้งสองคนกลัวมากชองช้าลงไปด้านล่าง
轮恢复正常，转到地面。
ผู้หญิงคนนี้ก็ผู้ชายคนนั้นส่งสายตาใส่กัน ดังตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีเขียว เธอรู้ว่าตัวเองจะเกิดอุบัติเหตุแล้ว ถูกผู้ชายหลอกลวงแล้วตั้งท้องหลังจากนั้นเธอกระโดดลงแม่น้ำ ลูกที่ตั้งท้องอยู่รู้ว่าตัวเองยังไม่ได้ทอดแต่จะตายแล้ว ดังนั้นจึงเคลื่อนไหวในท้องของแม่ เธอรู้สึกได้ว่าลูกกำลังเคลื่อนไหว เธอคิดว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยและผู้ชายคนนั้นไม่มีสิทธิจัดการชีวิตตัวเอง ดังนั้นจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง หลังจากที่ว่ายน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำ ฝนกำลังตกหนักมาก เธอพยายามว่ายน้ำเข้ามาในฝั่ง ขึ้นฝั่งมาอย่างลำบากด้วยท้องที่ใหญ่แล้ว เดินคนเดียวผ่านสายฝนที่กำลังตกหนักหนา ยิ่งไปกว่านั้นคือเลือดไหลออกมามากมาย เธออาจจะคลอดลูกมาตอนไหนก็ได้ ไม่รู้เดินผ่านไปนานแค่ไหน เธอก็หมดแรงลงไป ใช้ความหวังทั้งหมดเพื่อให้ตัวเองไม่ยอมแพ้ ในที่สุดเธอก็ล้มลง มีรถคันหนึ่งกำลังวิ่งมามีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยเหลือเธอ เขาไม่เพียงแค่ช่วยมีนาคลอดลูกอย่างสบาย แล้วยังบอกให้เลขาของตัวองค์สอนเธอการทำธุรกิจ ผู้ชายคนนี้เป็นคนรวยมาก เขาอยากให้มีนาสอนลูกชายเป็นคนที่สืบทอด และพัฒนาบริษัทอีกต่อไป มีนาไม่ได้ทำให้เขาผิดหวัง พยายามสอนลูกตั้งแต่เด็ก ผู้ชายคนนั้นพาเธอเข้าร่วมการประชุมที่สำคัญต่างๆ พาเธอไปพบแขกที่สำคัญ แต่มีวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นถูกคนอื่นไล่ฆ่ารถชนกับเสาไฟริมถนน มีนานั่งอยู่ข้างๆถูกเศษกระจกทำให้บาดเจ็บบนใหญ่หน้า ผู้ชายคนนั้นก็ถูกบาดเจ็บอย่างหนัก ต้องออกจากการทำธุรกิจ มีนาเพราะอยากแก้แค้นและตอบแทนบุญของผู้ชายคนนี้ เธอจึงทำศัลยกรรมความงามเพื่อเปลี่ยนแปลงใบหน้าตนเอง มาที่บริษัทของคู่แข่งและเป็น CEO ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอ มีนาไม่เพียงใช้ความสามารถของตนเองในการทำธุรกิจ เพื่อได้รับการไว้วางใจของคู่แข่ง เธอยังทำให้คนนั้นหลงรักตัวเอง ทั้งสองคนจะแต่งงานกันใน1 เดือนต่อไป แต่มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาทำให้แผนงานของเธอเปลี่ยนไป เขาเป็นสามีคนเก่าของมีนา แม้ว่าจะไม่รู้จักกันแต่เขาดูผ่านเอว และเท้าของเธอก็รู้ว่าเธอเป็นภรรยาที่เสียชีวิตของตัวเอง และเด็กคนนั้นเป็นลูกชายของตนเอง ด้วยการบังคับของเขา มีนาจึงพูดความจริงออกมา และยอมรับว่าตัวเองเป็นอดีตภรรยาของเขา เธอทำแบบนี้ก็เพราะมีเรื่องลับเบื้องหลัง แต่เธอไม่สามารถพูดเรื่องทั้งหมดออกมาให้จบ เธอไม่ได้บอกว่าเธอกำลังจะแก้แค้นประธานบริษัท เพราะอดีตสามีของเธอไม่เพียงเป็นลูกน้องของเขา แล้วยังเป็นแฟนของลูกสาวเจ้านายด้วย อดีตมีความสุขมาเมื่อได้เจอลูกชาย แต่เขาไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของขา มีนาส่ายหน้ากับแม่ บอกว่าอย่าพูดความจริงออกมา ฉากที่พวกเขาเจอกวนที่ริมแม่น้ำถูกประธานและลูกสาวของเขามองเห็น พวกขาคิดว่าทั้งสองคนกำลังคุยกันเรื่องงานเท่านั้น ประธานไม่สนใจแต่ลูกสาวอิจฉา โกรธกับเขา เขายอมรับว่าเขากับมีนารู้จักกันมานานแล้ว แต่นานมาแล้วไม่ได้ติดต่อกัน แค่บังเอิญเจอที่บริษัท หลังจากอธิบายแล้วเขาจูบเธอและเธอก็ยกโทษให้เขา ยังเหลืออีก2 อาทิตย์พวกเขาจะแต่งงานกัน ประธานบริษัทเจ้าก่อแห่งหนึ่งเพื่อถ่ายภาพแต่งงานกับเธอ อดีตสามีของเธอก็พาปฟนเขามาที่นี่ ป้มว่าเจ้านายและอดีตภรรยายังไม่แต่งงานกัน แต่เขาก็มีความเศร้าที่อธิบายไม่ได้ เขาก็ไม่เข้าใจทำไมวันนั้นเธอถึงกระโดดลงแม่น้ำ ประธานและมีนาถ่ายรูปให้กัน ส่วน3คนนี้ก็มาเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข มีนาเห็นฉากนี้ในใจก็มีความรู้สึกที่แปลกๆ มารีบังเอิญลื่นล้มทับแฟนของเธอ ประธานชมอดีตสามีของเธอว่าไม่เพียงทำงานเก่ง แล้วยังปฏิบัติต่อน้องสาวตนเองดีด้วย เขาอยากให้ทั้งสองคนแต่งงานกัน เพื่อให้เขามาเป็นลูกเขยของตนเอง